ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ร้าน Richmanshop เป็นผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนนะครับ เติมเกม PUBG Mobile เนี่ย ใช้แค่เพียง User ไอ ดี นะครับ เติมได้ในราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มกว่าเติมเองนะครับ สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์นะครับ richmanshop dot com นะ มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด
Let's head to Aerolith Lab.
สิบเดือนเลยนะครับ หรือว่าจะเติมผ่านช่องทาง Line นะครับ เพียงแค่เราแอด Line ไปที่ แอท richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ จะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam นะครับ รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์นะ บัตร Grab Line Tinder นะครับ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มนะครับ เติมก่อนจ่ายที่หลังเนี่ย หรือว่าจะเติม ยู ซี ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องเติมที่ร้าน อ๋อ ลืมบอกไป เมียจับไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องเติมที่ร้าน Richmanshop เท่านั้นนะครับ เสียงปืนทางซ้ายนะครับ แล้วก็เสียงเท้า อยู่ด้านหน้าเรานะ มาแล้วมาแล้ว ยิงแล้วก็สแนปกลับเข้ามานะครับ สวย ด้านนอก ตัวนี้มีปืนปะ ไม่มีปืนแน่เลย เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ผมไม่เคยนะลงมาแล้วแบบเนี้ย ไม่ได้ปืนเลยนะครับ สวยมากอะ เสียงปืนด้านหน้าน่าจะตรงแลบ นี่ไงมาละ สวย เราอ้อมกำแพงครับไปเก็บงานนะ อย่าวิ่งตัดเข้าไปตรงๆครับ เฮ้ย บิลสัน มีหลายคนนะครับ คอมเมนต์บอกว่าอยากให้ผมเนี่ย ลองเล่นปืนเวกเตอร์นะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่ดีที่สุดนะ ในการสู้ระยะประชิดนะครับ คือถามว่าดีที่สุดไหมเหรอ ถ้าเทียบกันปืนต่อปืนเนี่ย ผมว่า status หรือว่าเอ่อการลั่นกระสุนเนี่ย ผมว่าดีที่สุดนะ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานจริงเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อย work นะ ต้องเป็นคนที่ใช้ปืนคมๆคนหนึ่งเลย เพราะว่าเวลาเรายิงเนี่ย มันแป๊บเดียวนะกระสุนปาดออกมาหมดเลยนะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ บอกว่าปืนเวกเตอร์เนี่ยกระสุนลั่นช้ากว่าอูซี่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ผมว่าเวกเตอร์ลั่นเร็วกว่านะ น่าจะเร็วที่สุดในตระกูลปืนแล้วนะครับ เสียงปืนไกลๆทางซ้ายนะครับ น่าจะบนโบสถ์นะ แต่ว่าในเมืองเราเนี่ย ยังเหลือห้าคนนะครับ วิ่งออกรอบนอกนะครับ อ้อมไปทางขวานะ เสียงปืนอยู่ใกล้เลยนะครับ เก็บกระสุนก่อน กระสุนน้อยนะ เวกเตอร์เนี่ย เสียงเท้าหน้าเรากำลังเดินมา รอยเท้าจางๆครับ เหมือนว่าจะบวกกันอยู่อ่ะ เนี่ยมีตัวมีคนตายนะครับ หน้าเรามาแล้วมาแล้ว นิ่งๆไว้ เฮ้ยเขารู้ว่ะ ใจเย็นนะ ปาดแล้วก็กลับเข้ามานะครับ พยายามสแนปยิงเอา ใจเย็นนะ โดนอยู่ สวย เก็บงานเลย มีหลายคนนะครับถามมา เอออยากให้สอนวิธีการสู้ระยะประชิดนะครับ จริงๆการสู้ระยะประชิดเนี่ยทำไมถึงยิงไม่โดนนะ เอาจริงๆนะ บางทีเราเดินออกไปนะครับ แล้วเราก็โยกตัวละครหรือว่าโยกไจโรเยอะจนเกินไปนะครับ ทำให้มันยิงไม่โดนนะ แนะนำนะครับ เล่นในที่กำบังนะ แบบเมื่อกี้เลย ใช้วิธีการแบบปาดเข้าปาดออก เอ้ย เสียงเท้าอยู่ด้านบนนะ ระวังนะ อยู่ด้านบนแบบนี้อย่านะครับ อย่าขึ้นไปเด็ดขาดเลย ถ้าขึ้นไปเสียเปรียบนะ แล้วก็ระวังตรงช่องนี้ด้วย โดนยิงได้นะครับ เราต้องหาทางล่อให้เขาลงมา วิ่งไปด้านนอกนะครับ ฟังเสียงเท้านะ นี่ไงมาแล้ว อย่าเดินออกไปนะครับ รอให้ลงมาก่อน เฮ้ย สวย เก็บงานเลย คนเดิมปะเนี่ย เฮ้ย ลงเร็วมากเลยนะครับ เหมือนกับว่าตายปุ๊บก็ลงปั๊บเลยอะ แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่อยากจะฝึกนะ เข้าไปฝึกเล่นใน ที ดี เอ็ม ได้นะครับ โหมดนั้นน่ะดีนะ เพราะว่าตายแล้วก็เกิดใหม่เลย ที่สำคัญคือเวลาเล่นเนี่ย พยายามยิงแบบไม่ขึ้นสโคปนะ แล้วก็เดินเข้าไปใส่เลยตัวๆนะครับ มีเสียงเท้ามา หน้าเรา สองคน เราต้องถอยนะ ถ้ายืนรับตรงนั้นเนี่ยมันใกล้เกินไปนะครับ เฮ้ย สวย ยังไม่น็อกนะ เรียบร้อย ไม่ได้อะมันติดกำแพงนะครับ เราต้องถอยไปก่อนนะ อยู่ตรงนั้นเสียเปรียบนะ ใจเย็นๆนะครับ อย่าให้ดึงได้ น่าจะหลบอยู่หลังตู้แน่เลย ดึงเพื่อนหรือเปล่า นิ่งไปนะครับ สวย เก็บงานเลย เหมือนจะเป็นตี้เดียวกันกับคนแรกหรือเปล่า ที่ผมยิงตายไปสองรอบอะ ถ้าเกิดว่าเป็นตี้เดียวกันเนี่ยบอกเลยนะครับว่า น่าจะรักเพื่อนมากเลยนะครับ เพื่อนน่าจะซื้อ MOS BURGER ให้กินแน่เลย มีเสียงปืนทางขวาไกลๆนะครับ เหมือนจะบนโบสถ์อะ เฮ้ย บนโบสถ์แน่เลย บวกกันใหญ่ละ โคล็อกเกะฟักทองฮอกไกโดนะครับ ด้านในเนี่ยเป็นฟักทองเนื้อเนียนนุ่มนะ หอมหวานนะครับ ด้านนอกเนี่ยกรอบอร่อยเคี้ยวเพลินครับ พิเศษสุดๆเลยก็คือตัวฟักทองเนี่ยนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะ ฮอกไกโดนะครับ บินลัดฟ้ามาให้ได้ชิมกันนะ ใครอยากจะลองชิมนะครับ ไปลองที่สาขา MOS BURGER ได้ทุกสาขาเลยหรือว่าถ้าไม่สะดวกเนี่ย สั่งผ่าน Line Man Grabfood แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่โดนยิงบ่อยๆแล้วเพื่อนไม่มาชุบเนี่ย สั่งฟักทองโคล็อกเกะให้เพื่อนกินครับ รับรองนะ ล้มปุ๊บชุบปั๊บเลยนะครับ มีเสียงปืนนะครับ ทางขวานะ บวกกันอยู่ น่าจะเลยบ้านไป เสียงปืนไกลมากเลย เราจอดเล่นตรงบ้านได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นหลังคานะ เฮ้ย เสียงเท้าทางขวา มาแล้วมาแล้ว ไม่ได้อะ เราต้องออกนอกบ้านนะครับ อยู่ในบ้านเนี่ยโดนล้อมง่ายนะ เสียงปืน เฮ้ย ตีเดียวกันปะเนี่ย โดนอยู่ โดนอยู่ เล่นขวานะ พยายามอย่าออกไปนะครับ อยู่ฝั่งนู้นเนี่ยโดนยิงนะ ในบ้าน เรียบร้อย เก็บงานเลย เฮ้ย คนเดิมนี่ ยังมีเพื่อนเขานะครับ อยู่ตรงก้อนหินนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าขยับไปหรือยังนะ กลัวว่าจะอ้อมมาทางซ้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาวิ่งมาทางซ้ายขึ้นเนินบนเนี่ย ยิงผมสบายเลย ผมว่าระวังสโมกนะครับ แล้วก็เตรียมตัวออกดีกว่า ไม่อยากตามหานะครับ อันตรายนะ ไม่รู้ตำแหน่งแบบนี้ วางสโมกใส่รถนะครับ แล้วก็เดี๋ยววนไปหารถอื่นด้วย เราต้องถอยออกนะ วนออกด้านหลังนะครับ เฮ้ย เจอแล้วนี่ไง ตรงต้นไม้ยังอยู่นะ เขานึกว่าผมจะไปนะครับ เราเข้าบ้านนะ แล้วก็อยู่ตรงต้นไม้แบบนี้โดนระเบิดได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหลบตรงหลังกำแพงทางซ้ายนะ ระยะนี้เหลือประมาณสัก สองถึงสาม วินะครับ ปาไปข้างๆนะ ให้มันกระเด้งไปนะครับ สวย มีบ้านทางซ้ายนะครับ เล่นได้อยู่นะ อยู่ในวงเลย แล้วก็เสียงปืนทางขวาไกลนะครับ ตรงนี้วงต่อไปยังเล่นได้อยู่ ผมไม่อยากเล่นรอบนอกนะครับ เข้าบ้านดีกว่า รอจังหวะนะ รอดูวงต่อไปก่อนนะครับ เหลือสี่คนแบบนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตีเดียวกันหรือเปล่านะ รอตั้งรับอยู่บ้านดีกว่านะครับ บ้านตรงนี้เล่นดีด้วย ถ้ามาชาร์จบ้านเราก็เล่นได้นะครับ หรือว่าจะเล่นบนเนินตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าระวังทางขวานะ แล้วก็ทางซ้ายนะครับ มันเปิดอ่ะ มีเสียงปืนแบบนี้แสดงว่าคุณตี้นะครับ ชัดแล้ว เหลือสามคน มีคนใช้สเก็ตบอร์ดมาครับหน้าเรา ถอยลงมาด้านล่างนะครับ ไปเล่นในบ้านดีกว่า สามคนนี้ไม่แน่ใจว่าตี้เดียวกันหรือเปล่าครับ เฮ้ย ขึ้นหลังคาน่าจะโอเคกว่านะ เพราะว่าเราไม่ต้องระวังทางซ้ายแล้ว ดูแค่ด้านหน้ากับด้านหลังอย่างเดียวนะครับ ระวังทางขวาด้วย เฮ้ย เสียงปืน ปืนลั่นหรือว่ายิงใครอ่ะ ผมจะไม่เดินออกไปนะครับ จนกว่าเขาจะเดินมานะ อย่าเดินขึ้นไปเยอะนะครับ อย่าให้เขาเห็นนะ อยู่ต่ำๆไว้ ใช้หลังคาเป็นที่กำบังนะครับ ปั๊มน้ำก่อน เฮ้ย ขยับแล้ว สวย เก็บงานเลย ยังน็อกอยู่นะ เขามองไปทางขวานะครับ มีเสียงเท้ามาด้านหน้าเรา หลังต้นไม้นะครับ เราใช้ไฟเลย โดนแน่นอนนะ ระยะนี้ไม่พลาดนะครับ โดนไหม เรียบร้อย เหลือคนเดียวนะครับ ไป ขับรถหาเลยดีกว่า เฮ้ย เสียงเท้ามาด้านหน้า เอ้า วิ่งชนไฟเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อยู่ด้านบนปะ กำลังวิ่งมานะครับ ถอยมาก่อนตั้งหลัก ถ้าเกิดว่าเราอยู่เนินบนแบบนี้เสียเปรียบนะ ผมจะรออยู่เนินต่ำนะ แล้วก็รอเขาวิ่งขึ้นมา เราใช้ไฟนะครับ เสียงเท้าเหมือนจะขยับลงมาด้านล่างนะ ปั๊มน้ำก่อน มาแล้วมาแล้วทางขวา อยู่ด้านล่างนะครับ เสียงเท้า อยู่ด้านล่างแบบนี้เราขึ้นด้านบนเลย ยังไงก็ได้เปรียบนะ เพราะว่าเขาอยู่ต่ำมากเลยครับ รอยเท้าอยู่หน้าเรามาแล้ว เตรียมตัว เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบนะครับ พยายามหาจังหวะไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราออกไปเต็มๆเนี่ย โดนยิงหัวตายนะ รอให้ชัวร์นะครับ พยายามใช้พื้นด้านล่างเนี่ย เป็นที่กำบังนะ มาดิ เฮ้ยโดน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  ดูแล้วน่าจะชาร์จได้นะครับ อย่าให้ปั๊มยานะ ไป โดดเลย ระวังด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหืมเกือบไป แม่ นึกว่าเขาจะหยิบปืนไม่ทันนะครับ
We're the best.
ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ